บัดนี้ นะ เมื่อนี้ตัว นานน้อยนะ ได้มาหัว มาใน งาน นะโยมทำบุญดอกไปหา ญาติกรรมผู้ตายแล้ว ฉันบ่มีหยังแล้วเสียแถมพ้นสนสูงอานิสงส์ดอกส่วนนี้ให้นำสีดอกสองทาง ให้แก่ดวง วิญญาณ พ่อจุมเมียมาลา นะวงคำตานี่ละเอาไปจางนะย้ำขึ้นเมื่อถึงสวรรค์ เอามาเอาบุญไปพังนรกให้มนพิทลายมานะลามาเอาบุญไป จาง โยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพื่อนเดือพาไป ถึงสวรรค์สันฟ้า ไปคอยท่าเมืองด้วยดาว พอ สมเอ้ย ยามเจ้าตายไปแล้วเถือกไฟเผาอย่างจุดจีนโนพอโน บาดนี้โน เหลือแต่ลูกปราบเจ้า เหลือ แต่โกดกระดูกเจ้า นะลาพอ ให้มวลลูกเต้าอยู่ทางบ้านได้ลำยิง บาดบ้านเพื่อนไปให้ กายังหัวว่าเต้ามา บาดบ้านเพื่อนไปนา กะยัง ว่าเต้าคงนะบาดว่าดวงวิญญาณเจ้า จากสิไปหลวงดาว ดอกทั้งใดมีสิริ ลูกและหลานคอยมือนั่นมือนี้แม่นคอยเลี้ยวกับเป่าได้ นะเอื้อนเอาดวงละวิญญาณพอสมเมียมาล้างวงคำตาซอยกันดื้อว่า มันดื้อ ว่ามาเดิมให้เจ้ามา โนกินข้าวในพระเวรลูกหลานได้ถูกเต็ม และมีทั้งเกียงเดืออมต้มของหวานสมกุสุนิวละให้เจ้ามา ทอนละเหลือเจ้ากามหาลังนอน ขอให้เจ้านี่เฝ้าตื่นนี่เฝ้าตื่นนี่ ให้เจ้าเฝ้าลูกลูกเกินมาท้าเปียงว่าเตียงตัวนะลาพอชมเมียมาลัง เอ้ยลามาแต่งตัวเด้อกันโก โก นะเกินไปเมืองเทิงเวหาไปเมืองฟวงเทวา อยู่สวรรค์วิมานกวง ว่า มา นเด้อ เกือละมาเด้อลูกสาวคิดหอดหลายลูกชายคิดหอดเจ้านะลาคอยมือเลี้ยงมือเศร้าแม่นคอยเลี้ยวกะเป่าได้ นะอยากเห็นหน้า กะบ่มาเจ้าไปหาโนพุงเพื่อน ลาทั้งใด ให้เฝ้านี้ เดือนดาวและเดือนนั้นนามันลงลับเอาสู่มิมนาอีกวันนากะยังน้อยเห็นไข่แสงดอกหงมาดอกขาวจามนาลูกและหลานเอิ้นเอาพ่อเมียนำกันเด้อว่ามันเด้อ เมื่อนี้น้อลูกหลานเพิ่นได้แต่งนอพาเวียนเขียนประสงค์ได้ท่านหาดอกมอบบินไปหาเจ้านะให้เจ้ามา กินข้าวหวานข้าวได้มอบสูงละคันเจ้ามา หอดเดียวให้เจ้านั่งนอนลงกินสะดืม เนี่ยละ ลาคันว่าญาติพี่น้อ องละแตงเกียงเข็มให้เจ้าเอาน้ำเติม ลาคันมันจางให้เอาเกลือเติม กินข้าวเลี้ยวกะอย่าลืมอย่าสะลืมดื่มน้ำดอกสาเลียวจังค่อยไป นะให้เจ้ามาเอาทอนลาเมียทั้งมวลพร้อมสาเสือ ลูกและหลานตกแต่งไว้ดอกมีพร้อมดอกสู่อ่านเน ลาเงินและทองลูกหลานมาท่านให้ มวลปัจจัยเพิ่นกำบานพร้อมวัตถุไทยยาทานอันเป็นของเดินทุกสิ่งสิ้นทเวียนให้ว่าใส่มือ นาเงินและทองให้เจ้าเอาไปเสื้อจ้างขึ้นอยู่ถึงสวรรค์ เด้อพอจุมเมียมาลามวงคำตาม มวนนมแผ่พนาพลกันตัวหมอนเป็นของใส่ ขอให้เป็นของมีค่าเปลี่ยนบุญญาเปลี่ยนสภาพขอให้เป็นของเดือนทิพล้วน อย่าสูญสิ้นบาขาดเปลี่ยน เสียนละท่านอย่าได้เวียนอบายเสียงให้หนีไกลเด้อเมียเด้อนะศาสตร์ต่อไปขันมีจริงวัตวนขันมุนเปลี่ยนนะว่าสาธุเดิมศาสสิมาภายหน้า อนาคตศาสตร์ใหม่ ขอให้ได้เด้อพบพ่อได้มารวมสกุล สำหรับชาตินี้นั้นเฮาได้ร่วมสกุลโกกนอพ่อแม่น้อมนา ลามพญากรรมได้ย้อยกขันจากไปดอกไก่เลี้ยว ว่าสาธุ สาธุ สาธุเดิมนะขอให้มียันแก้วมารับเอาดวงวิญญาณพอจุมเมียมาลามวงคำตานี่เกินสวรรค์ไปโยงโยง โยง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 สมประสงค์ญาติพี่น้องทำบุญให้ เนี่ยโทิศหานันละนามเนี่ยสันทยุ
สาธุให้ไปหอดไปถึงดวงจิตวิญญาณ ของคุณพ่อชมแม่มาล่าวงคำตา ถ้าดวงวิญญาณท่านทั้งสองบ้อนพ้นจากทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสมเจตนาของลูกของหลานผู้ใดเฮ็ดบุญหาผู้ใดทำบุญให้ด้วยเถิด อายกผ้าเวียนขึ้นไปให้อาจารย์ท่องคำเพิ่นเว้นพระเข่าให้อีแม่ เอาไปธรรมาสน์เพิ่นก็ได้ได้อาจารย์ทองคำลาธรรมาสน์ อาจารย์ทองคำอวยพรลาธรรมาสน์
บัดนี้ ละยอมไม่ยมเพิ่นลาว่าบุญลาบุญนี้เป็นของดีมีค่า ราคามันนั้นบ่น้อย มีหลาย ร้อยเป็นหมื่นแสน บ่ลำบากกะแค้นละในคงเขตจักรวาลสวงสวรรค์เมืองคง บ่อนเพิ่นโลมบุญละไว้ ละโยมไปโยมไผผู้ไปเด้อถึงห้อง นี่ละพานบนสุดยอดผู้ขอดบุญเอ้ยเพิ่นแต่งเอาไว้ คือองค์เงานอพุทโธ ละคำว่าบุญบุญนี้ใบขอดขันโอโยไว้คือจังดอกเงินทองมันเป็นของภายใน ซอง ออกไป เอ้ยบ่หัวละ ละมันคือผู้กันเขากา มองด้วยตาบ่เห็นหวงละโยมไปโยมจากที่ต่ำขันหรือสูงก็ยังวัดดันบ่ได้ สาธาเจ้า จังแต่งบุญสาธา เจ้า จังแต่งทาน เด้อเด้อ โอ้ โอ้ ย เด้อ
คือเสียงดีแท้หลวงพ่อมื้อนี้
เทศนาวสันเสียง เลี้ยงคำก่อนนั้นหัวนำจำต้องลาพอกเท่าทั้งแม่ออกเท่าผู้มารวมดอกความงาน หลานมาเทศแหล่มือนี้ก็เย่อยู่ดอกพอแห้ง การแสดงเทศนากะว่าพอดีแล้ว หลานต้องแก้วขึ้นเมื่อบ้านหลานก็เล่า ขันเดินสั่งคือจังหวังไก่จากน้ำนะยังมาลาแล้วขาดฝนเดนอ รู้ตนเดขั้นเมโซนนะจองว่าปล่อยที่นี่จากพากันไปคนและกำนะฉันขอเอิญดอกสังลา บ่อยากไก่พวกแม่ป้าแต่หากว่ามันจำเป็นนะที่นี่ละคุณโยม บอนที่ไปมันไก่เยินนะหนทางเดินมันไก่ลำจำต้องละสัทธาทานการขอเอื้นดอกสังแล้ว ที่แก้วดันดอกเต้าลา ลาเวลา ขอลาก่อน ยามหลานพักจากตอนอย่าเดียดร้อนกายีขอให้สุขสวัสดี เจโยมที่ ว่าไปไหว้ วานลัก หายจากโลกโศกลำพันอายุมันควรยืนละพันเหลือเกินเคยเห็นหน้า หลานขอลาจากพวกท่านขอให้สุขสำราญทุกตัวนาสันลาแล้วจงเจริญบัดนี้เอิญสั่งบัดสุดท้ายบ่ได้เต้าดอกขึ้นมา งานทางหลังก็ยังมีเพิ่นสิคอยอยู่ทางพุ่นละอ้าวหาจะมีงานนาให้คุณโยมไปส่งข่าวในเด้อเจ้าหัวลานทั้งสามองค์กาสิโง่ขันไว้โคง ขันมาปีกเทียหลัง เด้นอ แต่ว่าในมือนี้เจ้าหัวลานกาสิไป วัง วังวัง ที่เห็นเดบาดที่ยังทั้งไก่ โคกยังเงินละฉันขอเอิญดอกสังลาเอาละนอยมน้อยในตอนนี้สมมาพอดีแล้วสันว่าการแสดง พระสัทธรรมเท ศนาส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 นากะโจ ลงขั้นตอนนี้ถ้ามาบุญแล้ว ให้อยู่เย็นสันดอกนาสถา อยู่ อยู่เดีย เมีย เด้อ
ตอนนี้ตอนสุดท้าย
ใจมันหมายจะขอลา
ทุกคนที่ได้เดินทางมา
ทุกคนที่ได้เดินทางมา
ก็ถึงเวลา
สมควร
แล้ว
ถึงเวลาสมควรแล้วขอให้จงแก้วขาดปราศจากหมู่เวรภัย ลากายเรือนของตนโดยทุกคนจงประนมมือทุกคนจงประนมยกมือขึ้น10 นิ้วไหว้เหนือคิ้วตั้งเทียนทองรับรองการบูชากาขอลาคุณพระพุทธังพระธรรมพระสงฆ์พร้อมพวกลูกหลานที่ได้เดินทางมาพวกลูกหลานที่ได้เดินทางมา
ได้ยิน
เสียงนกได้ยินเสียงกาผู้ดังมาวอนวอน
อ่อนซ้อนผู้ยังเป็นห่วง
อ่อนซ้อนผู้ยังเป็นห่วงโอ้ยพ่อดอกพวงจะได้จากกันลาแล้วแก้วตา ลาแล้วแก้วตาจากกันนะสถานีคนฟังจากกัน
นะ
สถานีคนฟัง หาเที่ยมีงานนาละจังไปหาลูกหลานไม่เด้อยุ่มเด้อหานี่ก็ละไล ไปก็ละเด้อพี่น้องที่คืนบ้านจินสถานหลานที่ละเมื่อกำ วัดพันธุเวศข้ามาทางบ้านจักรจันเด้อโยมเด้อโยดีเด้อโยมเฒ่ารักษาจิตให้มันแก่นยากขอบอยู่ผู้และแดน ยากขอบอยู่ผู้และบ้านได้ผ่านป่อเตียละยามหานี่สมควรแล้วที่ขอลาปาจากไปก็ละเด้อกันพี่น้อ ง สาธาเจ้า ให้อยู่เย็น สาธาเจ้า จงเจริญ เอ้ย เอ้ยเด้อ
เทศนาวสาเนก็สมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้